เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับ ข้อนี้ที่ครูให้เป็นการบ้านไปนะครับ ข้อนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาเฉลยละเอียดวิธีทำให้นักเรียนดูนะครับ ที่นักเรียนส่งเข้ามากันแล้วนะครับ ก็มีทั้งคนที่ทำถูกนะครับ ก็คือได้คะแนนถูกต้องนะครับ แล้วก็มีที่ทำยังไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ละเอียดกันนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ เรามาดูครับ เสาต้นหนึ่ง ตั้งอยู่ตรงนะครับ ด้วยเสาข้าง สองต้น ซึ่งมีน็อตยึดติดอยู่สองตัว โดยน็อตตัวบนอยู่สูงจากพื้นดิน 9 ฟุต นายสำราญต้องการทาสีเสาธง เขาจึงถอดน็อตตัวล่างแล้วหมุนเสาธงลง จนกระทั่งยอดเสาแตะพื้นดังรูป โดยยอดเสาห่างจากโคนเสา 12 ฟุต จงหาว่าเสาธงต้นนี้เมื่อตั้งตรงยอดเสา จะห่างจากพื้นดินเท่าใด นะครับนักเรียนครับเขาต้องการหาระยะความสูงของต้นเสานะครับ ข้อนี้เราใส่ ข้อมูลตามที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับอันดับแรกครับน็อตตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับอยู่สูงจากพื้นดิน 9 ฟุต 9 ฟุตนะครับก็จะเป็นระยะนี้เนาะ9 ฟุตความสูงนี้นะครับ9นะครับ แล้วก็ระยะห่าง ของเสาธงนะครับ จากโคนเสาห่างทั้งหมด 12 ฟุต นะครับ 12 ฟุตนะครับ ให้ข้อมูลมาแล้ว นะครับ นักเรียนมองครับ การตั้งเสาธงนะครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาธงต้นไม้อะไรก็ตามนะครับ จะต้องตั้งฉากกับพื้นดิน นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหาได้เลยลูก นะครับกำหนดให้ด้านเสาธงที่เอนลงมานะครับ ให้เป็น x ดูนะครับ ก็จะเกิด สมการนะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ x ยกกำลังสอง จะเท่ากับ 9 ยกกำลังสอง บวก 12 ยกกำลังสอง นะครับ 9 ยกกำลังสองครับ เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 81 12 ยกกำลังสอง 144โอเคครับ81 บวก 144เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น225นี่นะครับ ทีนี้เราต้องการ x ครับ take root เข้าครับ x ก็จะเท่ากับ รากที่2ของ225ครับ15นี่นะครับตรงนี้15เป็นด้าน x นะครับแต่อย่าเพิ่งตอบนะลูกยังไม่ใช่15คือคำตอบนะครับ เพราะเขาถามระยะถึงพื้นดินนะครับซึ่งระยะตรงนี้15เนี่ยมันวัดมาถึงตรงนี้ใช่ไหม นะครับก็คือวัดส่วนนี้ของเสาธงนะครับ15พอต้องการวัดถึงดินก็ต้องบวกอะไรเข้าไปอีกครับ บวก9นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ15บวก9เท่ากับ24ฟุต เสร็จแล้วครับ โอเคนะครับ โอเคเนาะนะครับไม่ยากเลยนะครับ ครูตรวจให้คะแนนไปแล้วนะครับคนที่ส่งเข้ามาใครที่ยังไม่ส่งนะครับ ทำแล้วก็ส่งเข้ามานะครับ โอเคนะครับลูก ครับ เดี๋ยวเราจะไปข้อต่อไปนะครับทีนี้ ครูเคลียร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการบ้านนะครับที่ครูนำมาเฉลยให้พวกเรานะครับ ข้อต่อมาครับข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ที่ไม่มีภาพประกอบ นะครับความยากก็คือการวาดภาพประกอบของโจทย์นั่นเองนะครับเรามาตีความครับบันไดยาว10 เมตรวางพาดกับผนังตึก โดยปลายบนจดหน้าต่างพอดี โคนบันไดอยู่ห่างจากกำแพง8 เมตร ขอบหน้าต่างอยู่ห่างจากพื้นกี่เมตร ก็คือให้หาความสูงของขอบหน้าต่าง ข้อนี้มาครับครูจะทำการนะครับ สร้างตึกก่อน ครูสร้างตึกก่อน ตึก ครับแล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ โอเคหน้าต่าง ทีนี้ นะครับเขานำบันไดนะครับมาพาดกับผนังตึกโดยปลายจดหน้าต่างพอดีปลายพอดีตรงนี้ บันไดพาดครับ อันนี้บันไดนะครับส่วนข้างล่างจะเป็นพื้นดินพื้นดินเอาเป็นสีดำ พื้นดินนะครับ ทีนี้ระยะห่างนะครับบันไดยาว10 เมตรบันไดครับ10 เมตร นะครับ อยู่ห่างจากกำแพง8 เมตรระยะตรงนี้นะครับ8 เมตร นี่นะครับ ทีนี้หาอะไรเอ่ย หาความสูงนะครับ ความสูงถึงขอบหน้าต่างใช่ไหมจากพื้นนะครับให้ความสูงคือย่อเป็นตัว h แล้วกัน นะครับอย่างที่บอกครับกำแพงตึกผนังอะไรต่างๆนะครับต้องตั้งฉากพื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมฉากดังรูปนี้นะครับ แทนค่าลงไปในทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ ก็จะได้เป็น10ยกกำลังสอง เท่ากับ h ยกกำลังสอง บวก8ยกกำลังสอง นะครับ10กำลังสองเป็น100นะครับ h ยกกำลังสอง8ยกกำลังสองเป็น64โอเคทีนี้เราก็ย้ายข้างสมการครับ100นะครับลบ64เท่ากับ h ยกกำลังสอง100ลบ64เป็นเท่าไหร่ลูก โอเค36นะครับ เราก็ทำการเทครูทเข้าครับเพื่อต้องการหา h นะครับ รากที่2 36คือ6นะครับ เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นนะครับตอบ นะครับ6นะครับ ข้อนี้จดลงสมุดลง6 เมตรนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับให้นักเรียนจดลงสมุดเลยนะครับ ครูให้เวลาจดนะครับ นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนักเรียนแคปหน้าจอไว้นะลูกนะครับเดี๋ยวครูจะไปข้อต่อไปแล้วนะครับ ข้อต่อไปก็เป็นโจทย์เช่นกันนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะทำการสอบปลายภาคนะครับเดี๋ยวตารางสอบนะครับ เบื้องต้นนะครับของครูนะครับสอบวันที่ 22 นะครับ กันยานะครับ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวครูเอามาอัปเดตให้นะครับ สัปดาห์หน้าเราสอบปลายภาคแล้วนะครับวันนี้นะครับ เป็นการเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เป็นตัวอย่างทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อแรกคือครูเฉลยแบบฝึกหัด ของคาบที่แล้วให้ นะครับ แล้วอีก 3 ข้อ เป็นตัวอย่างที่ครูพาทำนะครับ ซึ่งแนวข้อสอบนะครับ เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับครูก็ออกข้อสอบนะครับ แบบเดียวกับที่ครูสอนในห้องเลยนะครับ แบบเดียวกันเลยครับ กับที่ครูสอนตรงนี้เลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนตัวเลขบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือไม่ยากนะครับครูพาตัดข้อง่ายๆนักเรียนมาดูข้อนี้ครับ ตู้เย็นเครื่องหนึ่ง มีความสูง 60 นิ้ว วัดเส้นทแยงมุมได้68นิ้ว จงหาว่าตู้เย็นเครื่องนี้มีความกว้างเท่าใด นะครับ ลักษณะของตู้เย็นเนาะเวลาเรามองเราก็จะมองจากด้านหน้าใช่ไหมครับตู้เย็น สมมตินี้คือตู้เย็นของเรานะครับ เอาเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสักอย่างหนึ่งนะครับ ตู้เย็นใส่กรอบให้มันเหมือนตู้เย็นนิดนึงตู้เย็น นะครับ มีความสูง60นิ้ว สูง60วัดเส้นทแยงมุมได้68นิ้ววัดเส้นทแยงมุม68จงหาว่าตู้เย็นเครื่องนี้มีความกว้างเท่าใดให้หาความกว้างให้เป็น x แล้วกันเนาะ นะครับตู้เย็นนะครับก็จะเป็นลักษณะมุมฉากไปแล้วนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่เราต้องรู้นะครับ ได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วสามารถใช้ในทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้เลยครับก็จะได้ว่า68ยกกำลังสอง เท่ากับ x ยกกำลังสอง บวก60ยกกำลังสองข้อนี้เลขเยอะนิดนึงนะครับนักเรียนใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ ตอนสอบครูก็อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับนี่ครับ68ยกกำลังสองเท่าไหร่ครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ 4,624 เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก60ยกกำลังสองเท่าไหร่ครับ 3,600 นะครับจากนั้นนักเรียนย้ายข้างสมการนะครับ จากบวกอยู่ย้ายมาลบออกนะครับ4,624 ลบ 3,600 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1,024 เอกรูทเข้าครับ รากที่สองของ 1,024 คือเท่าไหร่ลูก คือ 32โอเค ครับ เสร็จแล้วครับตอบนะครับข้อนี้ 32ครับนิ้วนะครับ ลงเป็นนิ้วนะครับตามโจทย์เลย เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับนักเรียนบันทึกลงสมุดเลยนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับเดี๋ยวข้อสุดท้ายเดี๋ยวครูก็จะพาเหมือนกันนะครับ บันทึกลงสมุดนะครับ โอเคนะครับใครที่ยังไม่เสร็จนะครับนักเรียนแคปหน้าจอเลยนะลูกครับแคปเราไปตรวจในสมุดทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวครูจะไปข้อต่อไปแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ นะครับข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะปิดคอร์สเลยนะครับปิดคอร์สเรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ แล้วก็ปิดคอร์สการเรียนของเทอมหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันในเทอมสองเดี๋ยวเทอมสองนะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะให้พวกเรากลับมาเรียนนะครับ เปิดเรียนแบบ onsite ได้วันไหนนะครับ เพราะว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้แจ้งมาว่าจะมีการฉีดวัคซีนนะครับ ให้กับนักเรียนอายุ 12 ถึง 18 ปีนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็คือวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ซึ่งรอนะครับ รอความชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการสำรวจอยู่ มาเรื่องข้อนี้ครับ ต้นไม้ต้นหนึ่ง ใช้ลวดผูกที่จุดซึ่งห่างจากยอด 2 ฟุต แล้วดึงมาผูกที่หลักซึ่งห่างจากโคนต้นไม้ 15 ฟุต ถ้าลวดยาว 25 ฟุต ต้นไม้ต้นนี้สูงกี่ฟุต นะครับ ข้อนี้เดี๋ยวครูวาดต้นไม้ให้ก่อนนะครับ ต้นไม้มันก็จะมีลักษณะแบบเป็นตรงๆเนาะ เดี๋ยววาดตรงอันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาต้นมันก่อน นะครับ เดี๋ยวลูกวาดต้นไม้ก่อนนะวาดต้นไม้ ต้นไม้ลำต้นสีน้ำตาล แล้วก็จะมีใบทีนี้เดี๋ยวมีใบ ไม้ ใบไม้กลัวเป็นต้นสนแล้วกันเนาะจะได้ เข้ากับความยาวแล้วกัน ปึ๊บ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  ครับต้นไม้ ทาสีทาสีทาสี นี่ ครับเดี๋ยวเพื่อความสวยงามใส่ขีด ใส่เส้นเขียวๆนิดนึง ใช่ไหมต้นไม้ครูนะครับให้มีอารมณ์ศิลปะลูกจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับ คณิตศาสตร์ก็ไม่เครียดนะครับ จากนั้นเขาทำอะไร เขาผูกเชือก เชือกเป็นสีน้ำตาลแล้วกันผูกเชือกในระยะที่ ห่างจากยอด2 ฟุตห่างจากยอดลงมา2 ฟุตผูกตรงนี้นะครับ ถึงไว้ที่ดินครับ ถึงไว้ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งระยะนี้ระยะต่างๆระยะนะครับ ซึ่งห่างจากโคนต้นไม้15 ฟุตระยะที่ปลูกนะครับห่างจากโคน15 ฟุต ลวดยาว25 ฟุต ยาว25ตรงที่เขาผูกตรงนี้เนี่ย นี่ครับต่ำกว่ายอดนะครับ2ฟุต นะครับแสดงว่าระยะที่เราจะได้ตรงนี้ที่เราสร้างก็คือระยะความสูงถึงตรงที่ผูกใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะให้ตัวนี้เป็นตัวแปร h แล้วกันครับ ซึ่งพอได้ h แล้วยังไม่ใช่คำตอบนะลูกนะครับเราต้องเอามาบวก2อีกนะครับเพราะว่าลวดนะครับมันผูกต่ำกว่ายอด2นะครับแต่เขาต้องการ ความสูงของต้นไม้นะครับเราก็ต้องบวกให้จนถึงสุดยอดเลยนะครับ นะครับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับก็จะได้ว่านะครับ25ยกกำลัง2เท่ากับ h ยกกำลัง2บวก15ยกกำลัง2 25ยกกำลัง2เป็น625เท่ากับ h ยกกำลัง2ตรงนี้นะครับ15ยกกำลัง2ก็คือ225ย้ายข้างไปลบนะครับ625ลบ225นะครับเท่ากับ h ยกกำลัง2นะครับ625ลบ225นะครับเท่ากับ400พอดีนะครับ เรียกรูทเข้าลูก รากที่2ของ400เท่าไหร่ครับ20ครับโอเคนะครับตรงนี้คือความสูง ถึงตรงที่ผูกลวดนะครับ20ดังนั้นครับต้นไม้ต้นนี้สูง22ฟุตครับ บวกระยะตรงนั้นเข้าไปนะครับตอบนะครับ20บวก2เท่ากับ22ฟุต เรียบร้อยครับโอเคนะครับ ก็จะเป็นการปิดคอร์สนะครับในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับแล้วก็เป็นการปิดคอร์สของเทอมแรกนะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สัปดาห์หน้าสอบปลายภาคนะครับ ข้อนี้ก็ให้นักเรียนจดลงมาในสมุดนะครับเสร็จแล้วส่งเข้ามาในกลุ่มห้องของพวกเรานะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นการสอบปลายภาคซึ่งการสอบปลายภาคของเรานะครับวิชาคณิตศาสตร์ของครูนะครับครูใช้ Google Form ในการสอบนะครับเดี๋ยวครูจะ สร้างข้อสอบขึ้นมานะครับมีทั้งหมด30ข้อนะครับเป็นแบบข้อกาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเกณฑ์ผ่านไม่ผ่านนะครับได้เท่าไหร่ก็คือได้เท่านั้นนะครับปลายภาคไม่มีการแก้นะครับ โอเคนะครับ